สวัสดีค่ะทุกท่าน ผมแพทย์หญิงอริสรา นันทวงศ์ค่ะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าผมบอกว่าผงขาวๆที่คุณใช้ทำความสะอาดครัว ล้างตู้เย็น หรือแม้กระทั่งแปรงฟัน มันสามารถช่วยฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือด ไปยังอวัยวะสำคัญของผู้ชายได้ คุณจะเชื่อไหมคะ ผมทำงานเป็นแพทย์เชี่ยวชาญด้านระบบ ทางเดินปัสสาวะและสุขภาพผู้ชายมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมได้พบเจอผู้ชายอายุมากมายหลายพันคน ที่มีปัญหาที่พวกเขาอายที่จะพูด ปัญหาที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นผู้ชายอีกต่อไป ปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นใจ ความสัมพันธ์ และคุณภาพชีวิต คุณรู้ไหมคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่ผมพบบ่อยที่สุด ไม่ใช่ว่าร่างกายของพวกเขาพัง ไม่ใช่ว่าพวกเขาป่วยหนัก แต่เป็นเพราะร่างกายของพวกเขาขาดดุลยภาพเล็กๆ น้อยๆ ที่ง่ายมากๆในการแก้ไข ผมอยากให้คุณนึกถึงคุณลุงสมชายคนหนึ่ง อายุ หกสิบแปด ปี มาจากจังหวัดเชียงใหม่ วันที่เขามาพบผม เขานั่งอยู่ตรงหน้าผมด้วยสายตาที่เหนื่อยล้า ไหล่ที่ตกลง และน้ำเสียงที่เบาลงทุกที ที่เขาพยายามอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเล่าว่า หมอครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่ผู้ชายอีกแล้ว ตอนเช้าตื่นมาก็ไม่มีอะไรเหมือนเมื่อก่อน ตอนอยู่กับภรรยาก็ไม่ค่อยจะเป็น มันทำให้ผมรู้สึกแย่มากครับ คุณลุงสมชายไม่ได้อยู่คนเดียว มีผู้ชายนับล้านคนทั่วโลกที่กำลังเผชิญกับปัญหาเดียวกันนี้ และส่วนใหญ่พวกเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของวัย ไม่มีทางแก้ หรือต้องพึ่งพายาราคาแพงตลอดชีวิต แต่ผมมีข่าวดีมาบอกทุกท่าน มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้น วันนี้ผมจะมาเปิดเผย สิบ ประโยชน์ของเบกกิ้งโซดาหรือโซดาไบคาร์บอเนตที่มีต่อเรื่องนี้ ที่หลายๆท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน และที่สำคัญ ผมจะบอกสูตรที่ชัดเจน ปริมาณที่แน่นอน และวิธีการใช้ที่ถูกต้อง เพราะผมรู้ว่านี่คือสิ่งที่ทุกท่านอยากรู้มากที่สุด ก่อนอื่นเลย เรามาเข้าใจกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของผู้ชายเมื่ออายุมากขึ้น หลังจากอายุ หกสิบ ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่เรื่องพลังงาน ไม่ใช่แค่เรื่องกล้ามเนื้อ แต่มันรวมถึงสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่หลายคนไม่ได้พูดถึง นั่นคือการไหลเวียนของเลือด และระดับ พี เอช ในร่างกาย ให้ผมอธิบายแบบง่ายๆนะคะ เมื่ออายุมากขึ้น เลือดของเราเริ่มมีความเป็นกรดมากขึ้น ความเป็นกรดนี้แหละ ที่ทำให้เลือดข้นขึ้น ไหลช้าลง และที่สำคัญ ฮีโมโกลบินในเลือดของเราก็ขนส่งออกซิเจนได้ไม่ดีเท่าเดิม คุณคงเคยเห็นท่อน้ำที่อุดตัน น้ำไหลช้า แรงดันลดลง ใช่ไหมคะ ลองนึกภาพว่าหลอดเลือดของคุณก็เหมือนกัน เมื่อเลือดเป็นกรดเกินไป มันก็เหมือนน้ำที่ไหลช้า ออกซิเจนไปถึงปลายทางได้น้อยลง และนี่คือจุดสำคัญ อวัยวะสำคัญของผู้ชายต้องการออกซิเจนเยอะมากๆ เพื่อทำงานได้อย่างเต็มที่ ถ้าเลือดไหลไปไม่ดี ออกซิเจนไปถึงไม่พอ มันก็ทำงานไม่ได้เหมือนเดิม ง่ายๆ แค่นี้เอง แล้วเบกกิ้งโซดาเข้ามาช่วยได้ยังไง โซเดียมไบคาร์บอเนต หรือที่เราเรียกกันว่าเบกกิ้งโซดา มันเป็นสารที่มีความเป็นด่าง เมื่อคุณดื่มมามันเข้าไป มันจะช่วยปรับสมดุล พี เอช ในเลือดของคุณ ทำให้เลือดเป็นด่างมากขึ้นนิดหน่อย เมื่อเลือดเป็นด่างขึ้น สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ฮีโมโกลบินสามารถหยิบและปล่อยออกซิเจนได้ดีขึ้นมาก หมายความว่าออกซิเจนจะไปถึงเนื้อเยื่อต่างๆได้มากขึ้น รวมถึงเนื้อเยื่อที่อวัยวะสำคัญของผู้ชายด้วย ตอนที่คุณลุงสมชายมาหาผม ผมแนะนำให้เขาเริ่มต้นด้วยพิธีกรรมง่ายๆในตอนเช้า นั่นคือ น้ำอุ่น หนึ่ง แก้ว บีบมะนาวครึ่งลูก และเบกกิ้งโซดา หนึ่ง ในสี่ช้อนชา ดื่มช้าๆตอนท้องว่าง ก่อนอาหารเช้า สามสิบ นาที คุณรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากสัปดาห์แรก เขาโทรมาบอกผมว่า หมอครับ ผมรู้สึกมีพลังมากขึ้น รู้สึกเบาตัวขึ้น หลังจากสามสัปดาห์ เขากลับมาตรวจตามนัดด้วยรอยยิ้ม ด้วยความมั่นใจที่กลับมา ด้วยเรื่องราวที่เขาตื่นเต้นที่จะเล่า ภรรยาของเขาด้วยซ้ำ บอกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ตอนนี้ผมจะบอกสูตรที่ชัดเจนให้ทุกท่านได้ลองทำตาม เพราะผมรู้ว่านี่คือสิ่งที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุด สูตรและวิธีใช้ที่แน่นอน ตอนเช้าก่อนแปรงฟัน คุณเตรียมน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว ประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร อุณหภูมิประมาณ สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า องศา อย่าให้ร้อนจนเกินไป ใส่เบกกิ้งโซดา หนึ่ง ในสี่ช้อนชา ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า กรัม บีบมะนาวสดครึ่งลูก คนให้เข้ากัน และดื่มตอนท้องว่าง อย่างน้อย สามสิบ นาทีก่อนกินอาหารเช้า ทำแบบนี้ต่อเนื่องทุกวันเป็นเวลา สามสิบ วันแรก คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง ผลลัพธ์ที่คุณสามารถคาดหวังได้ สัปดาห์ที่หนึ่งถึงสอง คุณจะรู้สึกมีพลังงานมากขึ้น ตื่นนอนสดชื่นขึ้น รู้สึกเบาตัวมากขึ้น ระบบขับถ่ายดีขึ้น สัปดาห์ที่สามถึงสี่ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานของอวัยวะสำคัญ ตอนเช้าจะรู้สึกต่างจากเดิม หลังจาก หนึ่ง ถึง สอง เดือน ผลลัพธ์จะชัดเจนมากขึ้น ความมั่นใจกลับมา ความสัมพันธ์กับคู่ครองดีขึ้น ตอนนี้เรามาดู สิบ ประโยชน์ที่น่าทึ่งของเบกกิ้งโซดาสำหรับผู้ชายอายุมากกว่า หกสิบ ปีกันนะคะ ประโยชน์ที่ หนึ่ง เพิ่มการไหลเวียนของเลือด เมื่อคุณปรับ พี เอช ของเลือดให้เป็นด่างขึ้นเล็กน้อย หลอดเลือดของคุณจะขยายตัวได้ดีขึ้น เลือดไหลได้ราบรื่นขึ้น และออกซิเจนไปถึงทุกส่วนของร่างกายได้มากขึ้น โดยเฉพาะบริเวณอุ้งเชิงกรานและอวัยวะสำคัญ ประโยชน์ที่ สอง เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งออกซิเจน ฮีโมโกลบินในเลือดสามารถหยิบและปล่อยออกซิเจนได้ดีขึ้นมาก เมื่อ พี เอช เหมาะสม สำหรับการแข็งตัวนั้นต้องการออกซิเจนเยอะมาก ถ้าออกซิเจนไปถึงได้มาก มันก็ทำงานได้ดีขึ้น ประโยชน์ที่ สาม ลดการอักเสบในร่างกาย ความเป็นกรดในร่างกายสัมพันธ์กับการอักเสบเรื้อรัง การอักเสบนี้แหละที่ทำลายหลอดเลือด ทำให้การไหลเวียนแย่ลง เบกกิ้งโซดาช่วยลดการอักเสบ ทำให้หลอดเลือดแข็งแรงขึ้น ประโยชน์ที่ สี่ เพิ่มระดับพลังงาน เมื่อเซลล์ได้รับออกซิเจนมากขึ้น พวกมันผลิตพลังงานได้มากขึ้น คุณจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีแรงตลอดวัน ไม่เหนื่อยง่ายเหมือนเดิม ประโยชน์ที่ ห้า สนับสนุนการทำงานของไต ไตต้องกรองเลือดตลอดเวลา ถ้าเลือดเป็นกรดเกินไป ไตทำงานหนักมาก เบกกิ้งโซดาช่วยลดภาระของไต ทำให้มันทำงานได้ดีขึ้น และนี่ก็ส่งผลดีต่อการไหลเวียนของเลือดโดยรวมด้วย ประโยชน์ที่ หก ปรับปรุงสมดุลฮอร์โมน พี เอช ที่สมดุลช่วยให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนได้ดีขึ้น รวมถึงเทสโทสเตอโรนด้วย แม้ว่าเบกกิ้งโซดาจะไม่ได้เพิ่มเทสโทสเตอโรนโดยตรง แต่มันสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประโยชน์ที่ เจ็ด ช่วยในการย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหารที่ดี หมายถึงดูดซึม สารอาหารได้ดีขึ้น โดยเฉพาะวิตามิน และแร่ธาตุที่สำคัญต่อสุขภาพทางเพศ เช่น สังกะสี แมกนีเซียม วิตามิน บี ประโยชน์ที่ แปด ลดกรดในกระเพาะ หลายท่านอายุมาก มักมีปัญหากรดไหลย้อน กรดในกระเพาะมากเกินไป เบกกิ้งโซดาช่วยลดกรด ทำให้คุณสบายตัวมากขึ้น นอนหลับดีขึ้น และการนอนหลับดีก็สำคัญมากต่อสุขภาพทางเพศ ประโยชน์ที่ เก้า เพิ่มความมั่นใจ เมื่อคุณรู้สึกว่าร่างกายทำงานได้ดีขึ้น เมื่อคุณมีพลังงานมากขึ้น เมื่อคุณเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ความมั่นใจก็กลับมา และความมั่นใจนี่แหละที่สำคัญมากๆในเรื่องนี้ ประโยชน์ที่ สิบ ปรับปรุงคุณภาพชีวิตโดยรวม สุดท้ายนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องในห้องนอน แต่มันคือคุณภาพชีวิตทั้งหมด เมื่อคุณรู้สึกดีขึ้น มีพลังงานมากขึ้น มั่นใจมากขึ้น ทุกอย่างในชีวิตก็ดีขึ้นตามไปด้วย ตอนนี้ผมอยากให้ทุกท่านฟังเรื่องสำคัญเกี่ยวกับข้อควรระวังนะคะ ข้อควรระวังและคำแนะนำสำคัญ ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับไต ไม่ควรใช้เบกกิ้งโซดาโดยไม่ปรึกษาแพทย์ เพราะไตต้องกรองโซเดียม ถ้าไตทำงานไม่ดีอาจเกิดปัญหาได้ ถ้าคุณกินยาความดันโลหิต ยาโรคหัวใจ หรือยาใด ๆ ที่ต้องควบคุม ควรปรึกษาแพทย์ก่อน เพราะเบกกิ้งโซดามีโซเดียมสูง อาจส่งผลต่อยาบางชนิด อย่าใช้เกินขนาดที่แนะนำ มากกว่านี้ไม่ได้หมายความว่า ดีกว่า ควรใช้ไม่เกิน หนึ่ง ใน สี่ ช้อนชาต่อวัน ถ้าคุณรู้สึกคลื่นไส้ ท้องอืด ท้องเฟ้อ ให้ลดปริมาณลง หรือหยุดใช้ชั่วคราว ควรรวมกับการดื่มน้ำเปล่ามากๆ อย่างน้อยวันละ สอง ลิตร ออกกำลังกายสม่ำเสมอ กินอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ผมอยากเน้นย้ำว่าเบกกิ้งโซดาไม่ใช่ยาวิเศษที่จะแก้ปัญหาได้ในชั่วข้ามคืน มันเป็นส่วนหนึ่งของการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ มันทำงานค่อยเป็นค่อยไป แต่ทำงานได้จริง ผมเคยมีคนไข้อีกคนหนึ่ง คุณลุงประสิทธิ์ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี จากกรุงเทพ เขามาหาผมด้วยปัญหาเดียวกัน แต่เขายังมีโรคเบาหวานด้วย ผมแนะนำให้เขาใช้สูตรเดียวกัน แต่ให้เขาตรวจน้ำตาลในเลือดอย่างสม่ำเสมอด้วย หลังจากสองเดือน เขากลับมาบอกว่าไม่แค่เรื่องนั้นดีขึ้น แต่ระดับน้ำตาลในเลือดก็ควบคุมได้ดีขึ้นด้วย พลังงานดีขึ้น นอนหลับดีขึ้น และที่สำคัญ ความมั่นใจกลับมา ผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจว่า อายุมาก ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องยอมรับปัญหาเหล่านี้ คุณไม่ได้พัง คุณไม่ได้เสีย คุณแค่ต้องการการปรับสมดุลเล็กน้อย ผมเห็นผู้ชายหลายพันคนที่คิดว่าตัวเองหมดสิทธิ์แล้ว คิดว่าอายุมาก แล้วต้องยอมรับ แต่ผมบอกทุกท่านว่าไม่ใช่อย่างนั้น คุณยังมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่สมบูรณ์ มีความสุข มีความมั่นใจ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม บางท่านอาจจะกังวลว่าเบกกิ้งโซดามันปลอดภัย จริงหรือผมขอบอกว่ามันใช้มานานหลายสิบปีแล้ว ทั้งในทางการแพทย์และในครัวเรือน ในปริมาณที่เหมาะสมมันปลอดภัยมาก แต่ผมอยากให้ทุกท่านจำไว้ว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือ ความสม่ำเสมอและความอดทน อย่าคาดหวังผลลัพธ์ใน หนึ่งสอง วัน ให้เวลากับร่างกายของคุณทำต่อเนื่อง มีวินัย และอย่าลืมว่าเบกกิ้งโซดาเป็นเพียงส่วนหนึ่ง คุณยังต้องดูแลสุขภาพโดยรวมด้วย กินผักผลไม้ ออกกำลังกาย เลี่ยงการสูบบุหรี่ และดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีผู้ชายนับล้านคนที่กำลังเผชิญปัญหาเดียวกันกับคุณ และหลายคนกำลังพบทางออกด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้ ผมได้รับอีเมลและข้อความจากผู้ชายหลายร้อยคน ที่ลองทำตามคำแนะนำของผมแล้วเห็นผล บางคนบอกว่าชีวิตคู่ดีขึ้น บางคนบอกว่าความมั่นใจกลับมา บางคนบอกว่ารู้สึกเป็นผู้ชายอีกครั้ง และนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านได้รับ ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาทางกาย แต่คือการฟื้นฟูความมั่นใจ ความเป็นชาย และคุณภาพชีวิต ก่อนที่ผมจะจบวันนี้ ผมอยากให้ทุกท่านจำไว้ว่า การดูแลสุขภาพของคุณไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันเป็นเรื่องที่กล้าหาญ มันแสดงให้เห็นว่า คุณใส่ใจตัวเอง ใส่ใจคู่ครอง ใส่ใจคุณภาพชีวิต ถ้าคุณกำลังประสบปัญหา อย่าเก็บเอาไว้คนเดียว อย่ายอมรับว่ามันเป็นเรื่องปกติของวัย ลองทำตามสูตรที่ผมบอก ทำด้วยความสม่ำเสมอ ให้เวลากับมัน และถ้าคุณมีปัญหาอื่น ๆ หรือมีอาการรุนแรง หรือกินยาประจำ อย่าลืมปรึกษาแพทย์ของคุณก่อนนะคะ ความปลอดภัยของคุณสำคัญที่สุด ผมหวังว่าวันนี้คุณได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์ ได้สูตรที่ชัดเจน และที่สำคัญ ได้ความหวังกลับคืนมา คุณไม่ได้หมดสิทธิ์ คุณยังมีโอกาส และผมอยากเห็นทุกท่าน มีชีวิตที่สมบูรณ์ มีความสุข มีสุขภาพดี ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความมั่นใจ และมีชีวิตที่สมบูรณ์นะคะ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ